สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GT Family อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่า BYD นะครับกำลังจะเปิดราคารถรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ BYD Dolphin ก่อนหน้านี้ได้ปล่อยราคาคาดการณ์มาแล้ว 800,000 บาท เพื่อนๆหลายคนก็บ่นว่าแพงแสนแพง ซึ่งนั่นเลยเป็นที่มาของคำถามในหัวผมนะครับว่าแล้วรถรุ่นปัจจุบันเนี่ย BYD Atto 3 เนี่ยมันแพงไหม จำเป็นต้องราคานี้หรือเปล่า คลิปนี้เลยจะพาไปส่องราคา BYD Atto 3 นะครับ โดยเราจะพาไปดูทั้งหมด 4 ประเทศนะครับ 1 คือประเทศแม่ที่เป็นประเทศจีนนะครับ อีก 3 ประเทศพวงมาลัยขวานะครับ ได้แก่ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็ไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับ คือพาไปดูราคานะครับ แค่นั้นครับ ไม่พูดพร่ำกันแล้วครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก BYD Atto 3 เป็นอย่างดีแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเทศจีนนะครับ รุ่น Standard Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 7.75 แสนบาท ส่วนอีกรุ่นนะครับ รุ่น Extended Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 8.3 แสนบาท มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเทศนะครับ นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งขายอยู่รุ่นเดียวนั่นก็คือรุ่น Extended Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.1 ล้านบาท ถัดมานะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ รุ่น Standard Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,40,000 บาท ส่วนอีกรุ่นนะครับ Extended Range ครับ ราคาอยู่ที่ 1.1 ล้านบาท เท่ากับที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ปิดท้ายนะครับที่บ้านเราเองนะครับ ประเทศไทยคิดว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับ รุ่น Standard Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.1 ล้านบาทนะครับ ส่วนอีกรุ่น Extended Range นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาท เดี๋ยวพามาสรุปกันคร่าวๆนะครับ จากตารางที่ผมโชว์ให้ดูก็จะเห็นว่ารุ่น Standard Range นะครับ ก็ราคาขายเนี่ยจะบวกขึ้นมาจากประเทศจีนอยู่ประมาณ 300,000 บาทนะครับ ทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศออสเตรเลีย ส่วนรุ่น Extended Range นะครับ ประเทศญี่ปุ่นกับประเทศออสเตรเลียเนี่ยจะบวกมาจากประเทศจีนอยู่ประมาณ 300,000 บาทเท่ากันเลยนะครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ยบวกมาประมาณ 400,000 บาท สรุปแล้วนะครับ ราคาของ BYD Atto 3 ทั้ง 3 ประเทศที่เป็นขับขวาเหมือนกันนะครับ ก็มีราคาไล่เลี่ยกันนะ ก็มีประเทศไทยที่แพงกว่า 100,000 บาทในรุ่นของ Extended Range นะครับ เฮ้ย เกือบลืม ได้ข่าวว่าประเทศไทยได้ส่วนลด 200,000 กว่าบาทมิใช่หรือ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า BYD Dolphin จะตั้งราคาแนวเดียวกับ Atto 3 นี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวราคามาเมื่อไหร่ผมจะ compare ให้ดูนะครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับผม GT Family ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย